สวัสดีครับ วันนี้มาล้อมหัวพี่น้อง อ่าประมาณยี่สิบสามสิบปีครับมันมีหัวแกแดแกแดห่างกันอยู่ประมาณทักสิบสอง สิบสองเมตรครับ แต่เก่ามันพูดผมดึงเสือกตะพุ่นครับ มาฝังเพิ่มเข้าไปครับ มันก็เลยเป็นป่าหกป่ามาสีโบราณจังหน่อยครับบ่ได้เฮ็ด ประโยชน์ ก็เลยมันเป็นป่าใหม่ครับเป็นป่าใหม่งามอยู่ครับผมต้นดูก็มีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องพูดนะ ต้นดู ต้นป่าใหม่ก็ยังทึบอยู่ครับ ที่นี่ต้นนี่นะครับเด้อ พี่น้องเคยเห็นต้นนั้น ต้นกระบกคือต้นบักบกวะพี่น้อง นี่ เป็นพุ่มอยู่นี่ บ่ใหญ่ได้ครับนี่ เฮ็ดไม้ล้อมนี่โอ้งามครับพี่น้องเลย เดี๋ยวผมจะพาย่างเข้าไปทางเมืองทางในมันนี่ครับนี่ ต้นกระบกนี่ หรือต้นบักบกเฮ้านี่ครับบ่สูงครับเงาเตี้ยๆแต่ว่าคือจังดัดเอาแต่งเอาเนี่ยพี่น้อง นี่นะ นี่เขามาเบิ่งข้างในพี่น้อง เบิ่งงามันพี่น้องเลย ต้นบ่ใหญ่เด้อพี่น้องแปะ เอาเหาะอยู่นี่ นี่มาเบิ่งงามัน สร้างสีสันไว้ในครับคดคดโง่โง่ไปเนี่ย ต้นบก ต้นบ่ใหญ่ครับ ไอ้งาเพิ่น พึ่งออกพึ่งออกครับสักหลากสิกหลีคือยังปลาหมึกนี่พี่น้อง นะ ว่านปลาหมึก ว่านหนวดปลาหมึกพี่น้องต้น ต้นบกต้น พวกนี้ มันจะเป็นงองอมงอง งามครับ นะ เป็นไม้ที่เป็นพุ่มงามพี่น้อง ต้นกระบกนี่ เดี๋ยวผมถ่ายอ้อมๆให้เบิ่งพี่น้อง หมากมันเนี่ยงัวงัวมักครับงัวคุ้ยมัก น้ำมันค่ายออกพี่น้องหาเก็บยังมือเศร้าครับหาเก็บอยู่ไอ อยู่ของงัวพี่น้องของงัว งัวมักครับ นี่ครับ มันสิงองอแง่แง่สิพี่น้อง ต้นงามพี่น้องเลย พูดนะงามัน ก็ยังดัดเอาอีกพี่น้อง นี่ งอไปงอมาเกี่ยวไปเกี่ยวมาคือยังอัน อ่าเถาวันคือยังเครือใหม่ มันงอไปเรื่อยขึ้นไป อันที่ติดตรงกระตรงแตกปุ่มแตกงาออกมา ต้นไม้ต้นไม้มันสิสิใหญ่อยู่หรอครับสิโดนปีหรอครับผม เบิ้งเงาไหมครับ เบิ้งเงาปกติสิขึ้น ท่วมหัวไหมนะครับ ขึ้นท่วมหัวกันก็อายุซ้ำนี่แหละอันนี้มันเป็นนั่นเป็นพุ่ม มันจะเป็นไม้ล้อมทันทีพี่น้อยไม้ล้อมสีงามเติบอยู่ผมมาคุณเป็นพุ่มงามเลย เดี๋ยวผมยับไปไกลๆไทยเพิ่งกันเลยที เด้อ พี่น้องเห็นว่ามันเป็นพุ่ม เป็นพุ่มงาม อ่าต้นมีต้นนี้กับต้นมีพี่น้อง ต้นมีต้นแดงครับ ซ่อนกันขึ้นมานี่ ต้นมีต้นแดง มันยังเป็นปลาอยู่ครับผม ต้นบักหาดครับนี่ต้นบักหาดนี่ นี่ต้นหาด ต้นบักหาดต้นกุงพี่น้องต้นดู ต้นจิก วันนี้เมื่อโอกาสมาล้อมหัวพี่น้อง ก็เลยได้ถ่ายต้นไม้ให้พี่น้องเบิ่งนำ แต่ว่าต้นมันนี่พวกเนี้ย อันนี้ต้น ต้นบักหาดพี่น้องเป็นคุมเป็นภูมิอยู่นี่ต้นบักหาด นี่ เป็นต้นบักหาดงามเลยครับต้นนี้ก็ได้ ก็นะ เป็นไม้ล้อมก็งามอยู่ครับเป็นงาเป็นเอ็นครับนะ นี่ ต้นไม้ ต้นแดงพี่น้องปลาเก็บเห็ดเหรอครับผม เขามาเก็บรอนี่แหละครับ เจ้าของมาสวนเขาเที่ยวกับว่าให้ย่านนะครับ เพราะว่าเที่ยวเคยเก็บครับปลานี่ เที่ยวเป็นสวนคล้ายๆเป็นสวนสาธารณะล่ะพี่น้องนี่ นี่ เบื้องต้นจิกครับออกยางนี่เห็ดฉีซี่เห็ดฉีซี่กระบองครับสมัยตะกี้มาต่อยเอานี่ ไปเห็ดกระบองพี่น้อง พูนกับต้นดูพี่น้อง ไฟใหม่ทุกปีครับนี่ ใหม่แกนมาเลยครับนี่ต้นต้นจิกนี่ อันนี้ก็ต้นดูครับต้นดูไง ต้นดูต้นจิกต้นมั่งมี ปลานี่มีหลากหลายอยู่ครับผม ต้นมังมีต้นกระโดน นี่ครับ อันนี้ต้นกุงพี่น้อง ต้นกุงนี่ หมกปลาซิวครับใบตอง ปูเป็นผ้าเข่าก็ได้ครับมันใบมันใหญ่ ใบใหญ่ครับต้นใบกุง พี่น้องเห็นหมักหนวลแมววะพี่น้อง นี่หอนแจมันสิกินมันสิกินซุกได้ได้พี่น้อง หมักหนวลแมว เนี่ยครับ หมากหนวดแมว นี่มันจะขึ้นจังสีขึ้นน้ำปลาครับเป็นไหมปลากับอีหลอกครับ อีกับพุกอีหลอกอีง่อม นี่ครับยังยังอยู่ ยัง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  ต้นทะนงแดงโลดทะนงแดงก็มีครับอยู่นี่ ต้น มัก น้ำเต้าต้นมัก อันนี้เป็นต้นมักโลกคกพี่น้อง ปลาโลกคก แล้วก็ อ๋อ อันนี้ก็ต้นน้ำแทงพี่น้องนี่ ตายยืนนอกนี่ต้นน้ำแทงนี่ ตายน้ำถือน้ำแทงถืออยู่อยู่นี่ ต้นน้ำแทงพี่น้อง ไฟมันเขามากินมัน อันนี้ต้นยังนี่ นี่
ต้นมะขวางนะครับ คล้ายๆต้นมะขวาง
แต่งององอมันงามอยู่ครับนี่นี่ก็ต้นติ้วพี่น้อง ต้นติ้วแกงใส่ปลาครับต้นติ้ว ต้นบักติ้ว อ่าต้นไม้นี่ครับต้นหนึ่งครับผม มันว่าได้ตายนะครับนี่เด้อ นี่ มันสิเปื่อยจริงสิพี่น้องเอ้ย มีกล้วยไม้ขึ้นน้ำได้ครับเห็นกล้วยไม้วะ มันสิเป็นคือยังต้นไม้แห้งครับต้นไม้ตายแต่ว่ามันไม่มีเปลือกครับพี่น้อง นี่เห็นกล้วยไม้วะพี่น้องมันขึ้นอยู่นี่ มันสิคือจังต้นไม้ตายครับมันจะเป็นแห้งๆเป็นหล่อนๆไม่มีเปลือกครับต้นนี้ เพราะหูว่าต้นอีหยังพี่น้องเอ้ย ต้นนี้ต้นงามครับนี่ต้นไม้หล่อน ต้นไม้หล่อน ต้นติ้ว คือต้นติ้ว ต้นน้ำแทงนะครับนี่ ต้นน้ำแทงใส่ไปตะกี้ที่เอาไปซักผ้าครับ เอาหมากมันที่ถูถูถูเสือผ้า เดี๋ยวผมพาเบิ้งหมากบังน้ำแทง เหยียบแล้วบ้งบ่ออกได้ครับน้อง เบิ้งต้นมันทั้งแทงไงพี่น้องเลย มันหน่วยหน่อยอยู่ท่านแจครับนั่นนั่นนั่นหมากมัน น้องเห็นหมากมันวะ หมากน้ำแท่ง หมากเขาจอแจนี่ หมากน้ำแทงครับมันอยู่สูง แต่ผมหาไอ้ นี่ปลาติ๋วผมหาหน่วยอายุไอ้ต่ำๆมันครับ หาหน่วยต่ำๆกัน นี่เบิ่งสิเห็นอยู่ครับหมากมัน หมากน้ำแทงนี่ นั่นนะ ไปซักผ้าพี่น้อง บ่มีบ่มีผงซักผ้าแล้วครับสมัยตะกี้ ใส่หมากน้ำแทงเนี่ยครับถูถูถูเอาโลดมันสิเป็นฟองคือไอ้ผง ผงซักผ้านี่ครับ หมากน้ำแทง นี่กับปลาติ๋วครับเป็นปลาติ๋วปลามั่งมีปลา ต้นมีพี่พี่น้อง นี่ก็ต้นน้ำแทงไง ซ้ำตะปูสามหมดแล้วครับเด้อ น้ำแทงนี่ ต้นน้ำแทง เหยียบเข้าไปนี่บ้งบ่ออกพี่น้องจะไปผ่าตัดหมดเด้ นี่ต้นดูไงพี่น้องต้นดูไง ต้นดูไงยังยังอยู่นี่ ปลาใหม่ยังยังไหลครับมีแต่ต้นดู ปลาเก็บเห็ดครับ สีล้อมไว้ที่ว่าเก็บเห็ดกับสีมันก็สีบอดได้หรอครับผม เที่ยวเคยมาประมาณสามสิบสี่สิบปีอันนี้ก็เห็ด เห็ดมันเถ่าแล้วพี่น้อง นี่ มันเถ่าจ่อย เบิ่งเครือใหม่พี่น้องเลย เกิดธรรมศาสตร์เด้อครับเบิ่งเครือใหม่ พามาเบิ่งไง ป่าใหม่ธรรมศาสตร์ครับมันเกิดเองบ่ได้งัดบ่ได้ดัดบ่ได้หยังมันนะครับ ขึ้นอยู่น้ำโพ่นครับเกี่ยวกันอยู่นี่ นี่เนาะฟันกันลุมอุ้มอยู่พี่น้องนี่ นี่เครือใหม่ พูดอ่ะ มีตัวต้นงามๆพี่น้องเครือใหม่ อันนี้มัก มักนอนแมวพี่น้อง ภาษาไทยเพิ่งจักเพิ่นเอิ้นอิหยังดอกนี่มักนอนแมวนี่ เนี่ยมันเป็นเครือเด้พี่น้อง พูดอ่ะ ภาพพี่น้องเบิ่งเครือกันนะ เฮ็ดโอนหล่นซ่ากับสำบายอยู่ครับนี่ มันเป็นเครือพี่น้องเป็นเครือ เฮ็ด โอนหล่นซ่าพี่น้อง อันนี้ต้นน้ำเจียงเด้อครับพี่น้องเด้อ ต้นน้ำเจียงนี่เขาเนี่ยมันเข่าไก่ไว้เลยนะครับมันขั้น นี่ งานเป็นดอกเขาว่าได้ครับเป็นพื้นเต็มตัวเลยครับพี่น้องแผ่แผ่ต้นน้ำเกียง ต้องค้นเขาไก่ไว้เลยครับ ต้นน้ำเกียงนี่ ถ้ามันเกิดจากยางเกิดจาก ดอกมัน มันขั้นพี่น้อง เบื้องต้นพอกไงพี่น้อง ต้นพอกไง หมากคือหมากละมุดนี่ครับแต่มันกินว่าไรกระลอกมักครับผม กระลอกมันมักคักหมักบักพอกนี่ แต่คนก็บ่กินครับ มันคือหมากละมุดนี่พี่น้อง หมากละมุดปลา ต้นน้ำเกียงพี่น้อง ว่าสิว่าเขาไก่ก็ได้เขาไก่แล้วครับนี่ มันสิขั้นพี่น้อง
อืมเอาไป
ขั้นเป็นพื้นนี่เรานี่ พูดนะ
นั่ง
ต้องทมน้ำลายคือน้ำฝ่าครับมันจังสีเศร้าวิธีแก้ กับไอ หาไอ้ขี้เถ้ามาถมเงามันพี่น้อง แก้เคล็ด นี่ครับผลยานผลยานต้นต้นไม้ ต้นไม้เอ
เอาเงิน
ขั้นค่าย
มาบูชามัน
<laughs> นี่เครือไม้พี่น้องผ้าเบิ่งเครือไม้ พี่น้องเห็นเครือไม้งามบ่ โอ้ย คนน่ะ เครือไม้มีแต่เครืองามพี่น้องพูดพูด เป็นเครือไม้งาม ต้นดูครับต้นดู เบิ่งต้นดู เนี่ยครับต้นดูเกิด ต้นดูฟ้าแฝกพี่หน่อย พูดอ่ะ ต้นบางใหญ่นึงนี่ สองต้นเฮี้ยงกันลองซองพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอา มันเฮี้ยงกันลองซองนั่น เงามัน ต้นดูครับโอ้หลายๆท่อนนึงครับผมพูดงามันก็สิได้เฮ็ดเสาได้คือครับผม โอ้งามัน งาปลาดูปลาดู จากปลาดูแดง ปลาดูยังล่ะครับนี่ ปลามันต้นใหญ่โพดพี่น้องเลย ต้นปลาดู ต้นมังมีหลายครับ ต้นมังมี ต้นมีต้นมี บ้าน บ้านเฮาเอิ้นต้นมี เนี่ยครับ เปลือกงามๆเลยครับพี่น้อง นี่ก็ต้นจิกพี่น้อง พวกเนี้ยเปลือกมันพี่น้อง คือต้นอ่อนแอนี่มันบ่แม่นครับนี่ มันต้นใหญ่ต้นอ่อนแอสิบ่ใหญ่ครับแต่ว่าเปลือกกันเดียวกัน เปลือกแตกเขิบพี่น้องเอ้ย เป็นเขิบเป็นเขิบนี่ ต้นมีเพิ่นเอิ้นต้นมี นะครับมีแต่ต้นมีพี่น้องเอ้ย เอ๊ะผมเห็นต้นหนึ่งอยู่ครับ เห็นต้นหนึ่งมันเป็นตะเบิงอยู่ครับผมมันงอกๆแง่งๆอยู่ เนี่ยครับปลาใหม่ ปลาใหม่ปล่อยถิ่มไว้พี่น้อง เงี้ยวเทวดาหดคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปลูกครับผม มันขึ้นเองมันพี่น้องเอ้ย ว่าใส่ประโยชน์ก็ขึ้นเองมัน ต้นปลาแดงครับ ปลาแดงปลาดำแทง เนี่ยครับต้นมีไข่ต้นนั้น เนี่ยครับมันสิแตกเขิบนี่พี่น้อง แตกเขิบคือยังเอาปูนเฮ็ดเอาครับ นี่ต้นมันงามนี่ครับนี่ต้นนี้ ต้นนี้มันสิเป็นงาอยู่ครับพี่น้อง ธรรมศาสตร์สร้างสรรค์ได้พี่น้องนี่ คือนะ ทางไหนมันจังสิแกล้งพี่น้องเลย จะทายแกล้งพี่น้องเบิ่ง นั่นน่ะ โอ้ งาเข้า ต้นกับว่าสูงเลยพี่น้องมันแตกงามาเป็นตะเบิ่งตะเบิ่งพี่น้อง ว้า เป็นตะอ่อนซ่อน ปลาใหม่ปลานี่นะครับ โดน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 เที่ยวมาเบิ่งเที่ยวหนึ่งพี่น้องมื้อนี้มาล้อมหัว ล้อมหัวกาสิบ่เฮ็ดหยังครับเป็นเขตแดนซื่อๆ ให้เพิ่นเก็บเห็ดคือเก่าเหรอครับนี่ปลาจิกพี่น้อง ดอกไม้ป่ามีเลยครับดอกไม้ป่านี่ย่ามแรงมัน มีดอกไม้ป่า นี่กระต้นกระพุกครับ กระพุกหลวงเพิ่นเอิ้นนี่ แกงก็ได้ครับ มันเป็นตุ่มขี้ขิงข้างพี่น้องลำต้นมัน อันนี้ต้นไล่ๆก็มีครับผม อีกกระพุกไล่ๆนี่ ต้นไล่ๆ ดอกไม้นี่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 ต้นใหญ่มันครับผม นี่อยู่ในป่านี่ เพิ่นขึ้นห่างนะครับนี่ต้นนี่ ขึ้นขายทั้งห่างมันนี่ใส่ ใส่กระถางขายครับผมแพงเติบอยู่ นี่แต่มันอยู่น้ำพุมใหม่น้ำปลาใหม่นี่แหละครับผม พอไปไกล นี่ครับดอกไม้ เห็นดอกไม้วะครับ โอ้ดอกไม้ธรรมศาสตร์พี่น้อง ต้นดอกเอียงพี่น้อง พี่น้องเห็นดอกเอียงบ่ อ่าดอกอันนี้เพิ่นไปใส่ไอ้ล่อกบพี่น้องใส่เบ็ดแหละครับ เอาเอาเอาตัดไอ้ดอกมันพี่น้องดอกแดงๆนี่ไปเสียบ ไปเสียบเบ็ดแล้วก็ แจแลนพี่น้องคือยังเพิ่นเอาไอ้ เอารูปกบรูปปลาครับไปตกตบกบพี่น้องมันแลนขาบกึบเลยมันมักคือพี่น้องนี่ ดอกออกมาเป็นสีขาวเลยครับ ผมถ่ายเบิ่งไกลๆ ดอกออกมาสีขาว โอ้ งามครับงาม ดอกออกมามันสิเป็นสีขาวพี่น้อง นี่อันนี้ดอกดอกเอ่อล้นแล้วครับผม อันนี้ดอกล้นแล้วนี่ อันนี้สีขาวนี่ ดอกเอียงครับ มันเป็นดอกเอียง ลำต้นนี่ครับนี่ลำต้นตัดเป็นป่องเป็นป่องครับ นี่ตัดเป็นป่องเสียบไม้วี่เลยครับผม วี่แข่งกันทำไมตะกี้ครับ ไผสีได้ไปไกลกว่ากันครับ เฮ็ดเป็นบังไฟครับน้อง เฮ็ดบังไฟตัดเป็นท่อนเป็นท่อนพี่น้องนี่ ตัดเป็นท่อนวี่เลยครับจับดามไม้ดีๆครับซีดซีดตาลำต้นมันไปพี่น้อง ตกไก่อยู่ครับผม วานจูดบังไฟคนละนี่ อ่าต้นไม้ครับ อันนี้ต้นนี้ยังผมโมหูครับนี่แต่ว่าหมากงามอยู่ครับนี่ ดอกเข็มก็ว่าแม่ครับต้นต้นหนอนครับพี่น้อง ต้นใบหนอนไอ้ขาหนอนปลาแดกพี่น้อง มันแมนว่าอะไรนี่ เดี๋ยวถามผู้เสี่ยวสั้นบ่แมนครับ ขันต้นต้นหนอนมันสิ มันสิปักมือครับมันเป็นขน อันนี้ต้นอิหยังวะนี่ อันนี้ว่าแมนต้นหนอนพี่น้อง เออจือว่าไดครับมันเป็นต้นเนี่ยเป็นคล้ายๆดอกเข็มนะครับมันสิเป็นดอกแดงๆครับเห็นเป็นหมากแล้ว เป็นหมากแล้ว โอ้อีกระพุกครับ อีกระพุกอีกระพุกกระพุกหลวง ต้นใหม่เพิ่น พี่น้องเห็นนั่นเครือใหม่วะพี่น้อง โอ้มันเกี่ยวกันงามๆเลยพี่น้อง คุณเครือใหม่ มันเกี่ยวหลุมอุ่มอยู่ เดี๋ยวผมพาเลาะเบิ่งครับหมุนปลาจังหน่อยพี่น้อง ก็สิว่ามีเสือมาเด้อ แล่นบ่ได้ครับเมื่อยมื้อนี้ ก็สิให้มันเหยียบแอวให้ซะก่อนว่าจังสิลุกแล่น มันเมื่อยครับมันแล่นบ่ไหวดอก นี่ครับเครือใหม่พี่น้องเอ้ย ธรรมศาสตร์เด้อครับนี่เด้อ อยู่กลางป่าใหม่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ เครือใหม่ธรรมศาสตร์ อ๋อโอ้ย อันนี้ต้นน้ำเจียงพี่น้องเอ้ย บ่อยากเข้าใกล้มาได้ต้นน้ำเจียงนี่ มันขั้นพี่น้อง วิธีแก่ก็เอาขี้เถ้าใส่ โคตรต้มแล้วต้ม ต้มมาไล่ขึ้นฟ้าเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นแจ้งมาวิธีแกะ ผมมาเบิ่งสากนี่พี่น้อง ว่า โคตรเขียวงามพี่น้องเลย วานสวนสยามนะครับแนวตุลูดลงนี่
Wow.
มีกล้วยไม้ครับอยู่ตรงทึ่ง มีกล้วยไม้มีไม้กล้วยไม้จับอยู่ครับนี่ พี่น้องเห็นกล้วยไม้วะ มันสีคำๆแน่พี่น้องมันสีบ่ใครเห็น นี่ครับปลาใหม่ยังยั่งอยู่ครับผม ปลาใหม่โพ่นใหม่ต้นใหม่ใหญ่ ต้นใหม่ต้นบักพอกก็มีครับนี่ มันทายทางตะเวนอ่าตกมันกับ เป็นหมื่นๆจังหน่อยครับ ทางตะเวน แง่งทางตะเวนออก น้ำหมักจับ นะครับต้นแดงต้นแดงต้นแดงต้น ต้นกุงพี่น้องใบกุง ต้องว่าป่าไม้ธรรมศาสตร์พี่น้องไม่ได้ปลูกเด้อ เก็บเห็ดกับเก็บแบบธรรมศาสตร์เลยครับบ่มีวานปุ๋ย อ่าสมัยสมัยเก็บเห็ดกับบ่ยากครับขี่รถแปดมารถ ขี่มอเตอร์ไซค์ครับหมุนมาเลย ตะกี้ก็ได้ย่างแหละครับ ย่างเป็นสามสี่กิโลครับถ่ายมาถึง สมือขี่มอเตอร์ไซค์แปดข้าวเดียวครับ มือหนึ่งสามเวลาครับสี่เวลากลางคืนพร้อมครับมาไต่เอาน้ำ ย่านดับแนวอยู่พี่น้องเห็ด อ่านี่ก็โต๊ะนั่งคุยกันครับในป่านี่ วันนี้บ่คุยอะครับขุด ขุดลักเมื่อยพี่น้องเลย สิล่าพ่อแม่พี่น้องเมื่อละบาดนี่ ได้เวลาเมื่อ อยากสิหูดเอาพักติ้วเมื่อน้ำครับไอ้ ไอ้ไปใส่ต้มปลาปลาบืนให้หน้าพี่น้อง ก็สิว่าสมปุยรวยอยู่ว่ะพี่น้องเอ้ย ฮะ ล่าสำนีแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ
มาฟังหมอลำยังจำความหลังของเฮาก่อนกี่ จนฮอดมือนี้ คนที่นอกใจมาพัง เคยตุ้มเสื้อหนาวหน้าหานหมอลำเคยฟัง มองสองเฮานั้น ยังจำไม่มีวันเลือน เสื้อหนาวสีลายทำอายมาเบื่อมานาน เอาไว้ห่มกายกลับกลายมาคอยย้ำเตือน ใส่เขายามใด คือใจของเจ้ามาเยือน น้ำตาไหลปืน หยดคือไหลเต็มหน่วยตา ลมหนาวพัดมา อุราช่างมาหนาวเหน็บ โยกทับกับเจ็บ ให้เช็ดใจบ่ไหวดอกนา ถ้าเจ้าจนเมื่อย เมื่อนี้ก็บ่เห็นเจ้ามา น้ำส่องแนมหา คือน้องลานางน้ำผู้อื่น ถอดเสื้อตัวเก่า สิเผาทิ่มหน้าห้านหมอลำ ลบความทรงจำ ที่มันซอกซ้ำกลำกลืน เหตุจังใดได้ เมื่อเขาหักเขาบ่ลืม ในแค่ยืนซึม กับเจ็บตื้นกับเสื้อลายตัวเก่า
บอกแน่เด้อพี่
ถอดเสื้อตัวเก่า สิเผาทิ้งหน้าห้านหมอลำ ลบความทรงจำ ที่มันซอกซ้ำกลำกลืน เหตุจังใดได้ เมื่อเขาหักเขาบ่ลืม ได้แค่ยืนซึม กับเจ็บตื้นกับเสื้อลายตัวเก่า